16 ถึง 30 กันยายนนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ บทสวดมนต์บทใดนะคะ ที่จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จคล่องตัวทุกประการนะคะ ส่งเสริมในเรื่องของการเงินการงานและก็ความรักนะคะ อ่ะ ขอให้โชคดีนะคะ อิติปิโสถอยหลัง บทนี้นะคะ บอกเลยว่าเข้มขลังมากๆ ในเรื่องของนะคะ คุณไสยมนต์ดำสิ่งไม่ดีนะคะ ไปที่ใดก็จะปลอดภัย ภาวนาบทนี้นะคะ อย่างน้อย 9 จบต่อวันนะ เป็นบทที่ดีมากๆ ส่งเสริมในทุกเรื่อง เป็นจินดามหามนต์ค่ะ เป็นแก้วสารพัดนึกนะคะ ใครที่สวดบทนี้ได้มี่บอกเลยว่า หากภาวนาได้โดยที่ไม่ต้องดูนะคะ บทสวดนี้มนต์นี้นะคะ จะหนุนนำให้คุณสำเร็จเร็วขึ้น แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยสวดนะคะ แคปหน้าจอไปแล้วหัดสวดให้ได้ทุกวันนะคะ วันหนึ่งคุณจะสวดได้โดยที่ไม่ต้องดูไม่ต้องอ่านนะคะ บทนี้ดีมากๆ ขอให้คนวันพุธนะคะนำบทนี้ไปสวดทุกวันอย่างต่ำ 9 จบ ใครที่อยากให้สำเร็จเร็วๆ 108 จบไปเลยค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ